ก็ตอนนี้เข้ามาถึงวัดหลวงพ่อทบแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 15 ก็มีคนมาขายหวย ตามวัดก็ประมาณนั้น นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่ผมจะไปดูคือต้นยางใหญ่ ก่อนเป็นลำดับแรก อันนี้เขาก็มีกันนกก็กันได้อยู่เหมือนกันนะครับ รูปปั้น ที่ผมสนใจก็ตรงนี้เขาบอกว่าตลาดต้นยาง แล้วก็มีจุดเช็คอินนะครับทางนี้ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปครับ เมื่อก่อนตอนหลังโควิดใหม่ๆผมก็เคยมานะครับ มาทีหนึ่งละ นี่จะดูครับบริเวณรอบๆอันนี้เป็นโบสถ์ เก่าของวัดช้างเผือกครับ ขุดพบเมื่อวันที่ 14 พ.ศ. 2547 ครับ ประมาณ 300 ปี สมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณนั้น ก็เป็นบริเวณภายในวัด ก็จะมีต้นยางใหญ่ครับ เขาบอกว่ามันมี3ต้นนะ อีกต้นก็ตายไป นี่เหลือต้นนี้เด่นมาก ภายในวัดก็มีตลาดอะไรประมาณนั้น อายุประมาณ300ปีครับเส้นรอบวง7 เมตร ต้นยางใหญ่300ปีก็สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ก็นึกถึงต้นตะเคียนที่อยู่ วัดโพประทับช้าง ที่เขาสันนิษฐานว่าพระเจ้าเสือเป็นคนปลูกไว้สมัยพระเจ้าเสือ ก็เป็นภายใน วัดหลวงพ่อทบนะครับ วัดช้างเผือกเดี๋ยวสุดท้ายผมก็ จะพาเดินขึ้นไปดู ไปไหว้ สรีระสังขาร ของหลวงพ่อทบนะครับ ที่เขาทำไว้ ประติมากรรมยัน สร้างแพงอุโบสถเก่า ในนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ ก็เหมือนจะขึ้นได้นะครับ อันนี้ ทั่วไปภายในวัดจะเป็นประมาณนี้ ต้นมะยงชิดครับ ข้างบนนี้ก็คือสรีระ
เอาไปตี
มันเรียกว่าเจ็ด
ตีสามทีปุ้งปุ้ง ตีตรงนี้
จับมือหนู มันหนักอ่ะ
มาเร็ว
ถือหน่อย
<laughs>
ไหนดู
เอา
โอ้เอาถือดีๆดิถือแรงๆดิ หันไปทางนู้นดิ ตี ตี
ตีด้วยกัน
เอาตี เอาจับดีๆแม่จับดีๆ เอาจับ
จับแล้วเนี่ย เปิดเดือน
เอ้า พี่ทำไมทางนี้เขาบูชาปลาดุกเหรอ
อะไรนะคะ
ที่เห็นปลาดุกนี้คือคนบูชาปลาดุกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ความเชื่อเป็นมายังไง
หนูไม่รู้
เอ้าเหรอผมก็ไม่รู้
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ปลาดุกไงลูกปลาดุก
บูชาปลาดุกย่าง อ๋อ เดี๋ยวถามข้างนอกวัด
ต้องถามด้านหน้าตรงที่ถวายดอกไม้อะบูชา
ครับ สาธุ ทำนิดทำหน่อยสาธุครับ หลวงปู่ทบครับสรีระท่านยังอยู่
ไก่น้อยอะไรไก่น้อย จับได้ไหม
จับได้
เนี่ยไก่เนี่ยได้ไหม ไก่กับม้าเนี่ยได้ไหม
เดี๋ยวจะไปถามไม่ให้หายคาใจทำไมบูชาด้วยปลาดุกย่าง นี่ก็ภายในวัดหลวงปู่ทบวัดช้างเผือก ก็ ทางโน้นก็เป็นแม่น้ำ แต่พี่เห็นบูชาด้วยปลาดุกย่างนี่คืออะไร
เขาแก้บนค่ะ
เหรอ
เขาบนไว้สำเร็จเขาก็เอามาถวาย
ทำไมต้องบนด้วยปลาดุกย่าง
หลวงพ่อชอบปลาดุกย่างค่ะ
อ้าวเหรอ
เป็นอาหารที่ท่านชอบตั้งแต่สมัยท่านยังไม่มรณภาพ
อ๋อ ก็คือประมาณนี้เนาะ
จ้า
<laughs> ก็แปลกใจ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางด้านหลังของวัดเนี่ย ว่าคืออะไร อันนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำภายในวัดนะไม่น่าจะเป็นแม่น้ำ หรือเปล่านะเป็นบ่อไม่ใช่แม่น้ำ ใสย้อยสวยครับ รากสีชมพูเขากำลังออก <laughs> โอ้ย นี่คือบ่อเลี้ยงปลานะฮะ นึกว่าแม่น้ำเป็นสระน้ำ ปลาเยอะน้ำหมุนเวียนน้อย คนก็มาทำบุญเยอะอยู่ ทางนั้นก็ลอตเตอรี่ครับ
พระพุทธรูปคือนคร ความย่อมจะมอบสายเพลิง